สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกข่าวสารด้านการเกษตรนะครับ เรารวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง มาดูกันว่าภาพรวมวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอะไรน่าสนใจบ้างในแวดวงเกษตรไทยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีหลายเรื่องเลยค่ะ ตั้งแต่นโยบายใหญ่ ๆ ของรัฐไปจนถึงเรื่องใกล้ตัวเกษตรกร ทั้งโอกาสใหม่ ๆ แล้วก็เอ่อปัญหาที่ยังต้องเผชิญกันอยู่ค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะครับ เรื่องนโยบายเห็นว่ามีการสัมมนาของสสก หรือสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร มีการประเมินผลงานปี หกแปด และก็วางแผนปี หกเก้า เอ่อทิศทางหลักๆ เขาเน้นเรื่องอะไรครับ
ค่ะ หัวใจหลักๆ เลยนะคะ ก็ยังเป็นการขับเคลื่อนตามวิสัยทัศน์ ไอ จี เอ็น ที ไอ N T A L A A L N D ค่ะ ที่ตั้งเป้าให้ไทยเป็นเอ่อศูนย์กลางการเกษตรของโลก
ศูนย์กลางการเกษตรโลก
ใช่ค่ะ ซึ่งปี หกเก้า เนี้ยเขาจะสานต่อนโยบายเดิม เก้า ด้าน แต่ที่น่าสนใจคือมีการเพิ่มมาตรการใหม่อีก สอง เรื่อง คือลดต้นทุนเพิ่มรายได้ แล้วก็เสริมแกร่งเกษตรกรค่ะ
ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ เสริมแกร่งเกษตรกร ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ดีเลยนะครับ แล้วเอ่อจากที่ทำมาในปี หกแปด พอจะมีตัวอย่างที่มันเห็นผลชัดๆ บ้างไหมครับ ว่านโยบายที่ทำไปมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
มีค่ะ มีหลายเรื่องเลย อย่างเรื่องที่ดินทำกินนี่ก็สำคัญนะคะ มีการเร่งรัดปรับปรุงสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรไปแล้วกว่าแสนสามหมื่นฉบับ
โอ้โหแสนสามเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ การมีโฉนดนี่มันก็เหมือนเพิ่มหลักประกันให้เกษตรกรนะคะ ช่วยให้เข้าถึงแหล่งทุนหรือวางแผนการผลิตระยะยาวได้ดีขึ้นค่ะ
ครับครับ การเปลี่ยนสปกเป็นโฉนดนี่เป็นเรื่องที่รอคอยกันนาน แล้วในทางปฏิบัตินี่เกษตรกรที่ได้ไปแล้ว เขาเอ่อเจอปัญหาอะไรอีกไหมครับ หรือว่าราบรื่นดี
ก็ถือเป็นก้าวสำคัญนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีประเด็นตามมาบ้าง เช่น การใช้ที่ดินให้ตรงวัตถุประสงค์ หรือเอ่อการป้องกันไม่ให้เปลี่ยนมือไปสู่นายทุน อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป
ครับ
อีกเรื่องที่เห็นความคืบหน้าก็คือการพัฒนาเกษตรกรสู่ Smart Farmer ค่ะ มีการอบรมพัฒนาไปแล้วเกือบเกือบหมื่นเก้าพันราย
Smart Farmer หมื่นเก้าพัน ราย เทียบกับเกษตรกรทั้งหมดนี่ ถือว่าเยอะหรือยังครับ แล้วการเป็น Smart Farmer มันช่วยเรื่องลดต้นทุนเพิ่มรายได้ที่ตั้งเป้าไว้ได้จริงไหมครับ
อืม ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ แต่ถ้าเทียบกับเกษตรกรทั้งประเทศก็ ก็ยังเป็นส่วนน้อยอยู่ ความท้าทายก็คือจะขยายผลยังไงให้เร็วขึ้น ครอบคลุมขึ้น
ครับ
ส่วนเรื่องลดต้นทุนเพิ่มรายได้นี่ การใช้เทคโนโลยีอย่างพวกโดรน ระบบน้ำ หรือแอปวางแผนการผลิตเนี่ย มันก็ช่วยได้จริงค่ะ ลดการใช้ปุ๋ย ยาหรือน้ำมันได้ แต่มันก็ต้องมีการลงทุนเริ่มแรก แล้วเกษตรกรก็ต้องมีความรู้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่มีของต้องใช้เป็นด้วยค่ะ
เข้าใจครับ คือมีทั้งความสำเร็จแล้วก็มีความท้าทายที่ต้องทำต่อ ทีนี้ขยับมาดูเรื่องการส่งออกบ้างนะครับ อันนี้ก็สำคัญกับการเป็นศูนย์กลางการเกษตรเหมือนกัน เห็นมีประเด็นเรื่องลำไยส่งไปจีนที่ต้องคุมเข้มคุณภาพ อันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ เรื่องลำไยไปจีนนี่ขั้นรัฐมนตรีช่วยอรรถกรท่านเน้นเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะจีนเป็นตลาดใหญ่มาก แล้วเขาก็มีแนวโน้มจะสุ่มตรวจสารตกค้างเข้มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
การคุมเข้มก็เลยต้องทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยค่ะ ทั้งให้ความรู้เกษตรกรเรื่อง จี เอ พี การจัดการในโรงคัดบรรจุหรือ จี เอ็ม พี ไปจนถึงระบบตรวจสอบย้อนกลับได้
การที่ต้องคุมเข้มขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรครับ เกี่ยวกับมาตรฐานสินค้าเกษตรไทย หรือว่าเป็นแค่กับจีน
จริง ๆ มันสะท้อนภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นนะคะ คือตอนนี้ทั่วโลกเขาให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยอาหาร สารตกค้างมากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ การที่เราต้องปรับตัวให้ทันมาตรฐานจีนเนี่ย ก็เหมือนเรายกระดับมาตรฐานตัวเองไปด้วย
อ๋อครับครับ
ซึ่งมันก็จะดีกับการส่งออกไปตลาดอื่น ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่เกี่ยวกันคือ ท่านรัฐมนตรีช่วยก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าคัดค้านการใช้สารเร่งเนื้อแดงในปศุสัตว์ อันนี้ก็เน้นเรื่องความปลอดภัยผู้บริโภคเหมือนกันค่ะ
ครับ เรื่องความเชื่อมั่นความปลอดภัยนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ นอกจากจีนแล้วความร่วมมือในระดับภูมิภาคอื่น ๆ มีไหมครับ อย่างการประชุม ไอ เอ็ม ที จี ที
มีค่ะ มีงานประชุมคณะทำงานโครงการสามเหลี่ยมเศรษฐกิจอินโดนีเซีย มาเลเซียไทย หรือ ไอ เอ็ม ที จี ที ครั้งที่ สิบแปด ค่ะ ก็เน้นความร่วมมือด้านการเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร แลกเปลี่ยนความรู้เทคโนโลยี พัฒนาสินค้าราคาสูงร่วมกันค่ะ
ความร่วมมือ ไอ เอ็ม ที จี ที แบบนี้ ศักยภาพจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนครับ เราจะได้ประโยชน์อะไรที่เป็นรูปธรรมบ้าง
ศักยภาพก็มีหลายด้านนะคะ เช่น อาจจะสร้างแบรนด์สินค้าร่วมกันในภูมิภาค แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีที่เหมาะกับอากาศคล้ายๆกัน หรือพัฒนาระบบโลจิสติกส์ร่วมกัน แต่เออความท้าทายก็คือการทำให้แผนพวกนี้มันเกิดขึ้นจริงได้ในทางปฏิบัติค่ะ ต้องทำงานร่วมกันต่อเนื่อง
ครับผม นอกจากความร่วมมือแล้ว งานใหญ่อย่างพืชสวนโลกที่อุดรธานีปี หกเก้า อันนี้คืบหน้าไปแค่ไหนแล้วครับ เห็นว่าเป็นโครงการใหญ่งบเยอะด้วย
ใช่ค่ะ งบประมาณราวๆ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ตอนนี้ความคืบหน้าโดยรวมนะคะ ข้อมูลณกลางเดือนสิงหา หกแปด อยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์กว่าๆค่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ก็มีการเซ็นสัญญาผู้รับเหมาแล้ว กำลังปรับพื้นที่เตรียมสร้างอาคาร สร้างสวนต่างๆ ค่ะ ที่น่าสนใจคือมี สิบสี่ ประเทศ แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศตอบรับเข้าร่วมงานแล้ว อย่างเช่น จีน ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ ตุรกี ซาอุค่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ดี
ครับ ก็หวังว่าจะเสร็จทันตามกำหนดนะครับ ทีนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูโอกาสใหม่ๆให้เกษตรกรบ้าง มีตัวอย่างไหนน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับช่วงนี้
มีค่ะ มีเรื่องของเกษตรกรที่ปลูกกล้วยหอมทองที่ปทุมธานี ที่เขาทำจนได้รางวัลเลยนะคะ แล้วก็มีเอกชนอย่าง ซี พี โอ เข้ามาสนับสนุนด้วยในโครงการหนุนกล้วยหอมทอง
อ๋อ ครับ การสร้างมูลค่าเพิ่มนี่สำคัญเลย นอกจากกล้วยหอมทองแล้วมีพืชตัวอื่นที่กำลังมองว่าเป็นดาวรุ่งเป็นทางเลือกใหม่ๆอีกไหมครับ
กรมวิชาการเกษตร หรือกวก เขาก็กำลังนำเสนอ กาแฟพันธุ์เกอีชา เกอีชานะคะ อันนี้เป็นกาแฟคุณภาพสูง ราคาสูง ก็น่าจะเป็นทางเลือกในพื้นที่ที่เหมาะสมได้ แต่ก็อาจจะต้องใช้ความรู้เฉพาะทางหน่อย
ครับ กาแฟเกอิชา แสดงว่าตลาดเฉพาะทางหรือ niche market พวกนี้มันมีอยู่จริงแล้วก็ไปได้ดีด้วย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าถ้าหาตลาดเจอ แล้วก็จัดการผลผลิตให้มีคุณภาพ สม่ำเสมอได้เนี่ย แม้จะเป็นผักพื้นบ้านหรือพืชที่ไม่ใช่กระแสหลัก ก็สร้างรายได้ที่ดีได้ค่ะ แต่แต่ความท้าทายมันก็มีนะ เรื่องการเข้าถึงตลาดโลจิสติก การรักษาคุณภาพ ซึ่งอาจจะยากกว่าพืชเศรษฐกิจหลักๆ หน่อยค่ะ
ครับผม มีโอกาสก็ต้องมีความท้าทายตามมาเป็นปกติ ช่วงนี้มีประเด็นท้าทายอะไรที่เกษตรกรเจอหนักๆบ้างครับ
เรื่องแรกที่ต้องจับตาเลยก็คือภัยธรรมชาติค่ะ ล่าสุดก็มีการเตรียมรับมือพายุคาจิกิ กรมชลประทานก็เตรียมเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำต่างๆ ไว้กว่า เก้าพัน หน่วยเลยนะคะ เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยา ภาคใต้
การเตรียมพร้อมแบบนี้มันช่วยลดความเสียหายได้มากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่าเป็นแค่การบรรเทา
หลักๆ ก็เป็นการบรรเทาความเสียหายเฉพาะหน้านะคะ ช่วยลดผลกระทบได้แน่นอน แต่ว่าถ้าระยะยาวการแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งจริง ๆ มันต้องมองไปถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเกษตร การพัฒนาแหล่งน้ำที่ยั่งยืน แล้วก็การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภาพรวมด้วยค่ะ ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่กว่านั้นมาก
ครับ นอกจากภัยธรรมชาติแล้วปัญหาเดิมๆอย่างเรื่องปลาหมอคางดำล่ะครับ ที่ระบาดหนักๆตอนนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ย อันนี้ยังเป็นปัญหาเรื้อรังเลยค่ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งหลายจังหวัดยังเดือดร้อนหนักมาก ก็มีเสียงเรียกร้องเรื่องการเยียวยาที่ยังล่าช้า แล้วก็อยากได้มาตรการกำจัดควบคุมที่มัน เอ่อ ได้ผลจริง ๆ จัง ๆ มากกว่านี้ค่ะ เพราะมันกระทบปากท้องโดยตรงเลย
ดูเป็นปัญหาที่แก้ไม่ง่ายเลยนะครับ แล้วมีประเด็นท้าทายอื่นอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องโรคระบาดในสัตว์ค่ะ อย่างโรคพิษสุนัขบ้าที่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ ท่านรัฐมนตรีช่วยอรรถกรก็เร่งให้กรมปศุสัตว์ทำหมันหมาแมวควบคุมประชากร
ครับ
แล้วก็มีประเด็นใหญ่ระดับโลกเลยที่กระทบมาถึงเรา คือคำเตือนจาก เอฟ เอ โอ หรือองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ เรื่องราคาอาหารโลกที่มันพุ่งสูงแซงเงินเฟ้อไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
โห สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบกับบ้านเราล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง ทั้งคนซื้อคนขาย
กระทบสองด้านเลยค่ะ คนซื้ออย่างเราๆก็เจอค่าครองชีพสูงขึ้น ค่าอาหารแพงขึ้น ส่วนเกษตรกรเนี่ยแม้ราคาผลผลิตบางตัวอาจจะสูงขึ้นนะ แต่ว่าต้นทุนการผลิตทั้งปุ๋ย อาหารสัตว์ พลังงาน มันก็แพงขึ้นมากเหมือนกัน
ครับครับ
สุดท้ายแล้วเกษตรกรจำนวนมากอาจจะไม่ได้รวยขึ้นอย่างที่คิด แถมยังเสี่ยงกับราคาผันผวนอีก เอฟ เอ โอ เขาก็เลยเรียกร้องให้รัฐบาลทั่วโลกเร่งลงทุนในภาคเกษตรโครงสร้างพื้นฐานเพื่อความมั่นคงทางอาหารค่ะ
ครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องปากท้องเรื่องหนี้สินด้วยใช่ไหมครับ เห็นมีประเด็นหนี้ครัวเรือนจากทบทที่แม้จะเน้นคนรุ่นใหม่ แต่ก็น่าจะเกี่ยวกับเกษตรกรด้วย
เกี่ยวข้องมากเลยค่ะ เพราะหนี้ครัวเรือนมันเป็นปัญหาโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยโดยรวมอยู่แล้ว พอกำลังซื้อคนน้อยลง มันก็กระทบการบริโภคสินค้าเกษตร
จริงครับ
แล้วที่สำคัญคือเกษตรกรเองก็เป็นกลุ่มที่มีปัญหาหนี้สินสูงอยู่แล้ว หนี้สินเนี่ยแหละค่ะที่เป็นอุปสรรคสำคัญเลย ทั้งในการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็การลงทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต มันก็วนกลับไปที่นโยบายแก้หนี้เกษตรกรที่รัฐพยายามทำอยู่ค่ะ
ครับผม เป็นภาพความท้าทายที่ซับซ้อน เชื่อมโยงกันหลายมิติเลยนะครับ ก่อนจะสรุปมีอีกข่าวหนึ่งเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นงานครบรอบ สี่สิบหก ปีของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนที่ฉะเชิงเทราที่นี่ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตแห่งแรกเลยนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านพระราชทานแนวทางฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมให้กลับมาเพาะปลูกได้
ครับ
งานนี้ก็จัดโดยสำนักงานกปรร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน ภายใต้แนวคิด ปฐมบทแห่งการพัฒนาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มีทั้งนิทรรศการ ความรู้ ตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับวันดินโลก ห้า ธันวาคมด้วยค่ะ
ได้เห็นภาพรวมข่าวสารเกษตรที่หลากหลายจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เป้าหมายใหญ่ นโยบาย โอกาสใหม่ ๆ ไปจนถึงความท้าทายที่เกษตรกรเจอจริง
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าทุกเรื่องมันเชื่อมโยงกันหมดเลย นโยบายจะสำเร็จก็ต้องอาศัยเกษตรกร ส่งออกจะดีก็ต้องผ่านมาตรฐาน โอกาสใหม่ๆ ก็มาพร้อมความเสี่ยง ทั้งจากดินฟ้าอากาศ เศรษฐกิจโลก ปัญหาในประเทศเอง
ๆ ครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่นโยบายระดับบน มาถึงปัญหาปากท้อง ความท้าทายรอบด้าน ทั้งธรรมชาติ ตลาดโลก มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนะครับว่าท่ามกลางความพยายามผลักดันต่างๆ เนี่ย อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ หรือเป็นตัวเร่งที่จะช่วยให้เกษตรกรไทย สามารถปรับตัว พึ่งพาตัวเอง แล้วก็ยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็ง และยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ คงต้องหาคำตอบกันต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการเจาะลึกประเด็นข่าวสารเกษตร แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ